สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บค่ะ วันนี้มาอีกแล้วจ้า ขอเมนูแกงหน่อไม้นะคะทุกคนใส่หมูสามชั้น มีดักแด้ด้วยแล้วก็มินิจ้าปลาสลิดแดดเดียวทอดกรอบนะคะทุกคน ก็นี่เลยก่อนทานอาหารนะคะมัทฉะวันละ1แก้วนะคะทุกคนใครอยากได้นะคะจิ้มตะกร้าหน้าโปรไฟล์ไว้เลยเล็กติดตะกร้าไว้ให้เนาะ มัทฉะแท้จากญี่ปุ่นค่ะ วันละ1แก้ว เลิศมาก ดื่มทาน น้ำเปล่าได้เลยนะทุกคนแทนได้หมดเลย อันนี้ค่ะแต่เล็กจะใส่หมูสามชั้นไปด้วยนะทุกคน แกงเห็ดรวมมิตรใส่หน่อไม้ใส่ทุกอย่างค่ะ รสอย่าง ใส่กระเจี๊ยบไปด้วยเนาะ หน่อไม้ ไม้ก็ส่งตรงจากกาฬสินธุ์ของคุณยายเหมือนเดิมค่ะ เห็ด เด็ดมาก แต่วันนี้เล็กไม่มี ชะอม สามชั้นค่ะ ขาดชะอมไป หาซื้อมันได้มันหมด แม่ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะทุกคน นึ่งเพิ่งเสร็จ ใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวกันนะคะแล้วก็ปลาสลิดค่ะปลาสลิดแดดเดียว เดี๋ยวเล็กปักพิกัดไว้ให้นะใครอยากได้ปลาไปทาน ตอนนี้เล็กก็เป็น ทอดหม้ออะไรน้ำมันนะทุกคนมันก็เลยไม่ได้แบบว่าเหลืองกรอบเท่าไหร่ ถ้าบางคนทอดน้ำมันจะกรอบ เหลือง มาทาน เดือดมาก แดก สามชั้นอีกชิ้นนึงค่ะทุกคน ใหญ่ๆอวบๆเด้งๆเลยจ้า รส นี่ชอบกิน เมนูหน่อไม้แต่จะใส่หมูสามชั้นเข้าไป มันก็จะใส่ปลาหมึกนะคะ ปลาสลิดก็อร่อยทุกคน รสมาก มีลูกโดดด้วยเนาะ โดนลูกโดดนี่แบบ จึ้งเลยตื่น หน่อไม้ หน่อไม้ก็เลิศนะทุกคน หน่อไม้ก็หวานมากของคุณยาย อร่อยมากเลย คำหนึ่งค่ะ